ผู้จัดการแอนอรดีไม่ทนโต้กลับเดือด หลังแอนอรดีเจอแบบนี้ เรียกได้ว่างานนี้ผู้จัดการอย่างคุณไก่โต้ง หรือคุณกิติกรชัยเหลืองทองนะคะ ก็พอได้เห็นแบบนี้ปั๊บโอ้โหออกมาฟาดเดือดเต็มที่ค่ะ ก็สำหรับนะคะคุณแอนอรดีเราเองนะคะก็รู้จักในนามนะคะลูกทุ่งหมอลำสาวสุดฮอตที่ตอนนี้นะคะเธอก็ฮอตมากๆรายการทีวีต่างๆก็เชิญเธอนะคะออกไปรับเชิญตามรายการต่างๆค่ะแล้วเราเองก็ได้เห็นผลงานการแสดงของเธอแทบทุกวันนะคะที่จะมีการไลฟ์สดผ่านช่องทางต่างๆหรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะที่ได้เข้าไปชมเนี่ยก็จะได้ถ่ายนะคะคลิปในงานแสดงเนี่ยมาให้เราได้ชมกันและเมื่อเธอนั้นมาขึ้นรับเชิญวงหมอลำใจเกินร้อยวงของสามีเธออย่างคุณบอยสิริชัยนะคะก็จะมีการไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะของบ้าน เอ บี เนี่ยของหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยเพื่อเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดอีกนะคะเพื่อเอาใจแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็พร้อมที่จะนำโชว์ใหม่ๆนะคะมาขึ้นโชว์ในกลุ่มปิดค่ะ และคุณไก่โต้งนะคะก็ได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณแอนอรดีนะคะที่ตอนนี้ก็คือ เดินสายนะคะร่วมด้วยร่วมทางด้วยกันกับน้องแอนนะคะก็คือไปไปกับน้องแอนทุกงานแล้วก็มีการถ่ายทอดสดนะคะผ่านเพจแอนอรดีที่เป็นภาษาไทยนะคะก็สามารถติดตามงานได้ในเพจนั้นได้เลยเนาะแล้วทีนี้ ทำไมแอดมินถึงบอกว่าฟาดเดือด ทำไมต้องออกมาฟาดเดือดคือ ก็มีคลิปที่แฟนคลับ เอฟ ซี เนาะอย่างเงี้ยเอาไปลงในช่องตตแอปดำนะคะแล้ว ก็มีคอมเมนต์ค่ะ คอมเมนต์หนึ่งที่โอ้โหก็ถึงจะไม่ได้ใช่คอมเมนต์ที่ที่ว่าเป็นคำพูดหยาบคายแต่ คอมเมนต์แบบนี้ก็ไม่จะน่าพูดเนาะถึงเราจะไม่ได้รู้จักแต่คนที่เขารู้จักล่ะเขาจะคิดยังไงคือเอาจริงๆอันนี้ขอขอพูดในมุมของตัวเองก่อนนะคือเราเองเหมือนกันเวลาเราอ่านข่าวศิลปินเนาะ ที่เพื่อนก็คือก็คือมีศิลปินมีแฟนคลับมีบ้านฮักที่เขา support น้องมานั่นแหละค่ะแล้วก็เขาก็มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าอาจจะไม่โด่งดังมากจนเป็นคนรู้จักวงกว้างแล้วพอเราทำข่าวเขาเราอ่านไปเงี้ยแล้วเขามาคอมเมนต์บอกว่าใครหรอไม่รู้จักเนี้ย โอ้โหเรานอยไม่ใช่เรานอยว่าเขาว่าให้เรานะ เรานอยแทนศิลปินที่เราอ่านข่าวเขาอะ คือโอ้โหถ้าเขามาเห็นเราจะยังไงอะเราก็แทบจะไม่แบบ มันจะไม่เป็นอะไรหรออย่างเงี้ยแต่ขนาดเราเป็น แค่สื่อกลางที่จะนำเรื่องราวข่าวสารเขาเนี่ยมาเล่าเงี้ยแล้วพอเจอคอมเมนต์แบบนี้เราก็นอยแทนเลยนะ เนาะแล้วทีนี้สำหรับคุณแอนเองก็โอ้โหตอนนี้กระแสเธอก็คือต้องบอกเลยว่า กระแสเพลงลืมฮูดซิปที่เป็นเพลงของ Lady อีสานเนี่ยที่คุณแอนนำกลับมาร้องใหม่บนเวทีอรดีแบนด์พร้อมกับท่าเต้นใหม่ๆใส่จังหวะดนตรีเข้าไปเพิ่มความมันเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเพลงนี้กลับมาเป็นกระแสฮอตฮิตอีกครั้ง จนเจ้าของเพลงต้องออกมาขอบคุณแอนอรดีนะคะ ขอบคุณพี่แอนที่ทำให้เพลงกลับมาดังอีกครั้งและทำให้ตัวเจ้าของศิลปินนะคะ ที่เป็นเจ้าของเพลงเนี่ยกลับมามีงานเยอะเพิ่มขึ้นอีกครั้ง เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเขาเรียกว่าส่งเสริม สืบสืบต่อส่งเสริมให้กับศิลปินด้วยกัน เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ จากกระแสเพลงลืมฮู้ซิบเนี่ยทำให้คิวงานของเธอยาวเต็มไปถึงปีหน้าเลยนะคะ และอย่างเดือนนี้มีงานใหญ่ด้วยนะ งานใหญ่ด้วยนั่นก็คือวันเกิดของคุณเอแคร์นะคะที่เป็นเซเลบนะคะเพจจือปากก็คือเป็นเขาเรียกว่าเน็ตไอดอลเนาะก็ได้นะคะเจ้าของเพจจือปากนะคะที่มียอดผู้ติดตามเยอะมากๆเลยแล้วก็มีดาราเซเลบหลายท่านหลายคนนะคะที่เข้าร่วมในงานนี้ จนน้องแอนอรดีนะคะไม่กล้าที่จะรับ ไม่กล้าที่จะรับงานนี้เลยหลังจากที่เจ้าภาพอย่างคุณเอแคร์เนี่ยได้ว่าจ้างมาว่าอ่าน้องแอนมาแสดงให้ได้ไหม ก็โทรมาเกือบทุกวันเลย แล้วก็ยังได้ยินผู้จัดการคุณแอนบอกว่า เนี่ย คือโทรมาเนี่ยเปลี่ยนเบอร์โทรมาจนคุณ คุณไก่โต้งอ่ะเขาต้อง save เบอร์ไว้เกือบทุกเบอร์แล้วว่าก็คือโทรมาหยอดเนาะมามาได้ไหมมาได้ไหมแต่น้องแอนน่ะคือวันนั้นน่ะมีงานอยู่แล้วงานนั่นก็คือเป็นรับเชิญหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็อยู่ทางโซนภาคอีสานด้วยเนาะโคราชใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเนาะแล้วทีนี้ก็คือ จนกระทั่งว่าน้องแอนเนี่ยลงคิวงานแล้วเราไปสะดุดตาลงคิวงานเดือนมีนาคมเราไปสะดุดตาวันที่สามสิบมีนา โอ้โหก็ต้องบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แฟนคลับ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะแล้วก็ก็ทางด้านเจ้าของงานอย่างคุณเอแคร์นะคะก็โอ้โหดีใจเป็นอย่างมากนะคะยังได้มาโพสต์หลายๆโพสต์ถึงน้องแอนเลยทั้งมีแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะเข้ามาถามราคาบัตรของงานแอนอรดีโอ้โหตอนนี้งานวันเกิดคุณเอแคร์นะคะจะเป็นงานของคุณแอนไปแล้วค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะอุ๊ยเห็นไหมเมาส์สะเพลินเลยก็บอกว่าจะพูดว่าคุณไก่โต้งนะคะผู้จัดการคุณแอนเนี่ยมาฟาดเดือดยังไงก็คือ แคปมาเลยค่ะในช่องต่อต่อแอปดำนะแคปแล้วก็ไม่ได้ปิดหน้าด้วยนะใครที่จะเข้าดูก็สามารถไปเข้าดูได้ที่ Facebook กิติกรชัยเหลืองทองได้นะคะ ทางด้านคุณไก่โต้งบอกว่าเก่งแต่เรื่องโง่ๆนี่แหละนะสาวพร้อมสติกเกอร์ยิ้มแล้วก็มีหยดตรงเนี้ยอ่ะ คือคือปวดหัวน้ำนะเนาะ ค่ะแล้วก็ท่านนี้ก็บอกว่าชื่อว่าอะไรนะลักกี้เนาะพูดได้เนาะก็บอกเป็นนักร้อง มีเพลงอะไรของตัวเองบ้าง อันนี้ประโยคคำถามหรือว่าประโยคแซะ เนาะ เนาะเข้าใจเข้าใจเหมือนกันใช่ไหมที่จริงอยู่มันเป็นแค่คอมเมนต์คำพูดธรรมดาแต่ในมุมมองของผู้จัดการนะ เพื่อนก็ต้องออกมานะคะ ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เพราะอะไรนะคะ หนึ่งแหละอยากให้คุณรู้จักว่าแอนอรดีคือใครเนาะแล้วก็คือบางครั้งอ่ะการคอมเมนต์มันมันมันไม่เหมือนกันที่เราใช้น้ำเสียง ถ้าเราใช้น้ำเสียงว่าโอ้น้องแอนน้องแอน มีเพลงอะไรอ่ะน้องแอนร้องเพลงอะไรบ้างมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าพิมพ์คอมเมนต์มาบอกว่าเป็นนักร้องมีเพลงอะไรของตัวเองบ้าง คือคำถามที่เป็นคำถาม เรียบๆหรือเป็นคำถามที่ต้องใส่ เอฟเฟกต์อารมณ์ไหนเนาะแต่ ตอนนี้ก็คือทางด้านคุณไก่โต้งก็ออกมา แคปหน้าจอออกมานะคะแล้วก็มีแฟนคลับเนาะเข้าไปตอบเหมือนกันค่ะบอกว่าเพลงน้องจะไม่ดังแต่น้องดังนะคะ เพลงก็ดังอยู่นะเพลงของคุณแอนแต่เพียงแต่คือไม่ได้ติดมาแรงก็จริงแต่ก็ติดมาแรงแต่ไม่ได้อันดับหนึ่งติดมาแรงอยู่นะตอนที่สาวสีเห็นตอนวันแรกก็คือติดตั้งแต่ยี่สิบแปดมาแล้วนะ นะคะแล้วก็ ยอดวิวก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะก็หลายแสนวิวแล้วค่ะแล้วอีกอย่างเพลงเธอนั้นก็เพราะจริงๆไม่ว่าเธอจะ เพลง cover เอยหรือเพลงของเธอเองเอยเนี่ยก็คือเพราะนะ ด้วยด้วยเนื้อเสียงด้วยแล้วก็คุณแอนนั้นเป็นคนที่ตั้งใจที่จะเวลาร้องเพลงเนี่ยเธอจะตั้งใจมากๆก็เป็นการให้เกียรติเพลงให้เกียรติศิลปินนะคะเจ้าของเพลงนะคะแล้วคุณไก่โต้งก็มาตอบกลับนะคะก็คือเป็น ช่องต่อๆเนี่ยเป็นคุณไก่โต้งนี่แหละที่ได้นำคลิปนะคะของน้องไปลงเนาะ เพราะว่าเป็นขึ้นว่าผู้สร้างนะคะ แล้วคุณไก่โต้งก็บอกเข้า Google เป็นไหมครับ อ่ะก็ไม่ได้ฟาดเดือดอะไรแต่เพียงเราเนี่ยรู้สึกว่าหัวค่ะหัวเรื่องอ่ะเดือดหน่อยเนาะผู้จัดการเนาะค่ะแล้วก็อันนี้ก็ตอบกลับแบบสุภาพเหมือนกันค่ะถามมาสุภาพก็ตอบแบบสุภาพค่ะเข้า Google เป็นไหมครับนะคะ แล้วก็คอมเมนต์แฟนคลับต่อมาอันนี้คุณไก่โต้งแคปมาให้ดูเท่านี้นะค่ะบอกว่าที่น้องกำลังร้องไงคะและเพลงใหม่ที่น้องเพิ่งปล่อยผู้สาวอ้ายเก่งคืออย่างลองไปฟังดูนะเผื่อจะเข้ากับชีวิตลูกผู้หญิงด้วยกันนะคะโอ้โหแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะเข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยค่ะ ท่านนี้บอกไปมุดอยู่ไหนมาหนูอ่ะต่อมาไม่จำเป็นต้องมีเพลงดังร้อยล้านสองร้อยล้านวิวหรอกขายคุณภาพเอาเพลงดังในอดีตมาร้องทำให้คนชื่นชอบแล้วร้องตามได้ทั่วบ้านทั่วเมืองก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วทั้งตัวต้นฉบับก็กลับมาเป็นที่รู้จัก อย่างล่าสุดอะไรนะขี่ควายเลยเหรอ เพลงนั้นนะกำลังเริ่มมาแล้วนะกำลังเริ่มมาแล้วนะอันนี้สาวซีจำจำไม่ได้นะเมื่อกี้เพิ่งไปฟังมาเองแล้วก็โอ้โหจังหวะก็คือคุณแอนนำกลับมาร้องใหม่ก็คือสุดยอดนะคะม่วนมากเลยนะคะ หลายท่านหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ พูดถึงนะคะคนที่คอมเมนต์แบบนี้คือไปอยู่ไหนมานะคะ คือต่อให้จะ ไม่ได้ไม่ได้ติดตามหรืออะไรจริงๆแต่ที่จริงการถามแบบนี้มัน มันเหมาะสมหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเหมาะสมก็ได้นะอันนี้แอดแอดมินไม่ได้ว่าอะไรแต่เผอิญแต่ว่าคุณดันไปคอมเมนต์นะคะใต้โพสต์ของผู้จัดการเขา นะคะถ้าอยากรู้ข้อมูลเท็จจริงยังไง inbox ก็ได้ inbox ก็ได้ค่ะเพราะเธอเองก็ อ่าคุณแอนเนี่ยมีงานอยู่ตลอด โอ้หลายจังหวัดนะภาคเหนือภาคใต้ก็ไปหมดนาภาคใต้ก็มาต้องเยอะนะคะ ไปรอบตะกี้ที่ผ่านมา อ่าเนาะอันนี้ก็เป็นเพียงคอมเมนต์ค่ะคอมเมนต์หนึ่งที่พอคอมเมนต์มาก็เป็นคอมเมนต์ที่ไม่ได้หยาบคายอะไร แต่พอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างเราเนี่ยที่ติดตามคุณแอนมาโดยตลอดเนี่ยพอเราได้เห็นแล้วเราก็โอ้โห เราก็หน่อยแทนคุณแอนเหมือนกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้คุณแอนออนคุณบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ทีมงานทั้งสองวงเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ละกันค่ะ ใครไม่รู้จักไม่เป็นไรค่ะ แต่เรากลุ่มแฟนคลับ เอฟ ซี รู้จักแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ